สวัสดีครับพบกับช่องใยไหมชวนเล่นเย่
มาแม่เป็น แม่มีสองถ้วยอะ
แม่มีท้อง หมายถึงแม่ท้องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แม่
ไม่ใช่คือตอนนั้นน่ะยายหม่อนอยู่ในท้องแม่
ห
อยู่ในท้องแบบไหนรู้ไหม
นึ่งใน
อยู่ในท้องแบบนี้
อ้วนๆเลย
ใช่แล้วตอนนั้นยายไหมอ่ะเล่นแบบว่าเป็นคุณหมอทำคลอดให้แม่อะไรอย่างนี้ไง
มา
ตอนนั้นคือยาย ตอนนั้นคือยายหม่อนอยู่ในท้องแม่แล้วเล่นทำคลอดยังไงคลิปจะเป็นยังไงลองไปดูกันเลย
ใยไหมชวนเล่น เย้ อ๋อปวดท้องจังเลย
คนแม่ไม่เคยสบายเหรอ
ใช่ค่ะ
คนแม่ไม่เคยสบายเหรอ
อืมเดี๋ยวคุณแม่โทรหาคุณหมอก่อนนะ ฮัลโหลค่ะคุณหมอ คุณหมอคะไม่ค่อยสบายเลยปวดท้องค่ะ
เหรอโอเคเดี๋ยวคุณหมอจะไปอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยเธอไปสู่คุณหมอแล้ว ปิ้ง นี่นายอุปกรณ์
ขี่กระต่ายขี่รถพยาบาล
นี่คือรถพยาบาลที่คุณหมอขี่มานะคะ
ต้องกินรถด้วยสิเพราะว่ามันมีรถนะ
อ๋อเอาคุณหมอมาแล้ว
โอ้โหทุกคนไม่ใหญ่เลย
โอ้เยอะแยะเลยมาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ โอ้นี่เป็นหุ่นจำลอง
ช่วยจอกคนหมอหน่อยค่ะ
ได้ครับนี่เป็นอุปกรณ์จำลองร่างกายจำลองใช่ไหม
ตายใจ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ นั่นคือหัวใจ
หัวใจ
ปอด จากนั้นเราปีดปึ๊บ
ปิดหน้าด้วย
อันนี้คือหุ่นกายภาพนะคะเอาไว้เรียนอนาโตมี เราไปรักษาคนนี้กันเถอะจึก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 
เสียงอะไรอ่ะ
ต้องทำไงอะคะคุณหมอ น้องเป็นอะไรเหรอคะ
ต้องผ่าตัดก่อน
ฮะ โอ๊ยเจ็บเจ็บ
ใจเย็นๆค่ะคนไข้ค่ะคุณหมออย่าใช้ให้อะค่ะ
โอเคค่ะ
ฉีดที่ตะดือเลยใช่ไหม
ทั้งฉีดทั้งผ่าพร้อมกันเลยเหรอเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยน้องดิ้นน้องดิ้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องดิ้นแล้วน้องดิ้นแล้ว
เอาน้องออกมา
น้องดิ้นแล้วโอ๊ยอันนี้หมอดิ้นไม่ใช่น้องดิ้น เออ
กุ้งเวกุ้งเว หายปอดเลยน้อง
อืม
น้องไม่ต้องล้างเลย
เฟยเพย
อืม
ต้องขอพระเอาหน่อย เอ เอเอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณแม่วิวควีนค่ะ
อ๋อ อืม อืม ขอบคุณมากเลยเอามานอนใกล้ๆนอนใกล้ๆสามคนเลย
อืมตั้งชื่อว่าอะไรคะ
ตั้งชื่อว่าน้องอะไรดีคะ
ยายหมู
น้องยังไม่ชวนแล้ว
<laughs>
พาน้องไปเที่ยว
ทำอะไรคะ อ๋อพาน้องไปเที่ยวเหรอ
อย่าลืมกดแชร์กดแชร์ใครๆด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่โจ๊กแล้ว